คันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาพี่ๆ แล้วก็ผลิตและใช้นะคะในปี สองพันสิบเก้า เลย เป็นรถประวัติศูนย์เดิมน็อตไม่ขยับรอบคันนะคะ อันนี้ก็หายจากป้ายแดงไปอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าใครมองหารถราคาย่อมเยาเนี่ยและได้คุณภาพ เครื่องมันใช้งานดีนะคุณพี่ แล้วก็ดูแลง่ายไม่ซ่อมจุกจิก อันนี้คืออีกหนึ่งทางเลือกที่พี่ๆไม่ควรพลาดเลยค่ะ ผ่อนอยู่เนี่ยตอนนี้ผ่อนอยู่แค่เดือนละ หกพัน เท่านั้นนะสำหรับเดือนสิงหาเรามีเรทดอกเบี้ยพิเศษที่ถูกกว่าเรทดอกเบี้ยพิเศษปกติแล้วเนี่ยไปอีกเกือบหนึ่งบาทเลยพี่ๆ จัดมาได้เลยค่ะสำหรับ Vios ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ นี่เลยตัวรุ่น หนึ่งจุดห้า มิตรเนี่ยเขาก็มาได้ทั้งไฟ Daylight นะ ที่เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วรวมถึงไฟด้านในเนี่ยที่ใช้งานหลักเลยเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลน ไฟเลี้ยวนะคะเป็นแบบฮาโลเจน มีไฟหรี่ให้เรียบร้อยเรียบร้อยนะคุณพี่ built-in มาแล้วก็ไฟตัดหมอกอีกแล้วค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นสีเงาแบบนี้เลยนะคุณพี่ กันชนเนี่ยค่อนข้างสภาพสมบูรณ์ อันนี้ที่เห็นแบบมันมีหยดน้ำเพราะวันนี้ฝนตกแล้วก็ไป test drive มาให้แล้วเรียบร้อยนะพี่ๆ สีตัวรถนะคะมากันในสีบรอนซ์เงิน เส้นสายสันคมเหลี่ยมตัวรถด้านนอกเนี่ยก็ค่อนข้างจะคมชัดเป๊ะเลยคุณพี่ ไม่มีรอยบุบ ช่องไฟเสมอกัน รวมถึงลักยิ้มแก้มข้างทั้งซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีเลยค่ะ รวมไปถึงตัวล้อเนี่ยเขาได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้ออลลอยลายใบพัดนะ สี่รูสีเงินเมทัลลิกแบบนี้ ด้านในได้ดิสเบรกเรียบร้อยนะคะ จานเบรกเนี่ยไม่มีร่องรอยเลยสภาพสมบูรณ์มาก ส่วนยางก็ได้ยางปีใหม่ใช้ไปได้อีกยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้ถามว่าน่าใช้ไหมคุณพี่ น่าใช้มากๆ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ รับประกันโครงสร้างมากกว่า สองร้อย รายการค่ะ และออปชันเขาให้มาเนี่ยไม่ขี้เหร่เลย อย่างกระจกมองข้างเขามีไฟเลี้ยวให้ในตัว พับและปรับไฟฟ้าได้นะคุณพี่ รวมถึงประตูคู่หน้านะคะ ล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้จากทั้งสองฝั่งเลย มาดูด้านในกันต่อค่ะคุณพี่ก่อนจะไปดูออปชันตอนสตาร์ทรถนะ ตัววัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นวัสดุหนังนะคะ ตะเข็บเดินด้ายสีเทาแบบนี้เย็บมาสองชั้นเลยทีเดียว แล้วก็รถเนี่ยสภาพยังไม่ได้สปา คราบสกปรกตรงนี้เราเก็บงานให้นะคะเนี่ยแค่ปัดฝุ่นนะคุณพี่ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสภาพสมบูรณ์เลย ฟองน้ำฟูๆนะคะ แล้วก็ตะเข็บเดินด้ายไม่ปริไม่ขาด ผ้ายางมีให้นะรองเท้านะคะ ทั้งหน้าหลังเลยครบทุกจุด รวมไปถึงตัวด้านในเนี่ยโครงสร้างเรารับประกันให้นะ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ปี สองพันสิบเก้า Gen สาม เนาะ ได้เป็นตัวแผงประตูกับคอนโซลด้านหน้า เป็นสี rose gold นะคะ ตัดกับสีดำนะคุณพี่ รวมไปถึงโครงสร้างเนี่ยอยากจะให้พี่ๆดูใกล้ๆ เอาเหมือนพี่ๆมาดูเองเลย น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบรอบคันเลยนะคุณพี่ สวยสมบูรณ์แบบมาก นึกถึงรถมือสองคุณภาพนะคะ เพชรยนต์จัดให้ไม่ผิดหวังค่ะ ติดต่อมิกกี้เพชรยนต์ได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะ เนี่ยเรียวมากฝนตกแมลงเยอะนิดนึงเนาะ เลขตัวถังนะคะ บอกเรียบร้อย serial number เดือนผลิตปีผลิตมีให้ครบนะคะ จดมีสำเนา มีตัวเล่มอะไรอย่างเงี้ย ครบถ้วนเลย โอนเล่มได้ปกตินะคะ ไม่ขาดต่อภาษี เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะ และประวัติรถก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลย จะดูยังไงบ้างนี่เลยคุณพี่ เม็ดอาร์คคีบ robot นะคะ หรือ spot เนี่ยอยู่ครบ ตัวรอยต่อระหว่างแผ่นเหล็กทั้งสองแผ่นไม่มีอ้าไม่มีแง้มแบบนี้เลยคุณพี่ สวยมากนะคะคันนี้เบาะหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งเลยนะ รอยย่นไม่มีเลยและตึงๆแบบนี้โอ้โหคุ้มค่าแน่นอน เหมาะกับใครนะคะ พี่ๆวัยทำงาน อยากได้รถที่มันน่าใช้ คันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ผ่อนสบายๆอย่างเงี้ยพศนี้ต้องจัดเลย Vios ทุกพี่เป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่น ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นกลางๆเนาะออปชันก็มาไม่ได้ขี้เหร่นะ มีให้ทั้งตัวกล้องถอยจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะขณะขับรถเลย ก็เหมาะมากๆ ผ่อนแค่เดือนละ หกพันคุณพี่ รายได้อยู่หมื่นสามก็สามารถออกคนเดียวได้แล้ว ไม่ต้องหาคนค้ำไม่ต้องใช้เงินออกรถเพิ่มเลย พนักงานประจำคุณพี่ไม่จำเป็นต้องมีเครดิตนะคะ ก็ออกได้คันนี้เนาะดูด้านท้ายเนี่ยกล้องถอยเขามีให้นะคะ built-in มาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะป้ายทะเบียนได้ไปตามนี้เลยค่ะ กระจกหลังก็ติดไล่ฝ้าไปให้แล้วเรียบร้อยนะ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ก็มีครบค่ะคุณพี่ รอยล้อแม็กเนี่ยสภาพสมบูรณ์หมดเลย ไม่มีไปเบียดกับขอบฟุตบาทมานะ แล้วก็ด้านล่างไม่มีความเสียหายทั้งกันชนหน้าและกันชนหลังเลยนะคะ เนี่ยซ้ายขวาลักยิ้มไม่มีเลยสำหรับบานประตูนะ มาดูด้านในกันต่อค่ะ ด้านในของเขาเบาะคนขับดูจากฝั่งนี้ก็จะเห็นได้ชัดกว่านะคุณพี่ เนี่ยเบาะสภาพสมบูรณ์มาก เขาไม่ได้ใช้วัสดุแบบก๊องแก๊งนะคุณพี่ เป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะเกรดหนึ่งเลยนะคะ ดีมาตรฐานโรงงานเลย เครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวเอาอยู่เลยคุณพี่ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัยสามก้านยูรีเทน และพยางรองพื้นด้านล่างคุณพี่ ดูไปถึงชั้นผ้าสักหลาดเลยนะเนี่ย ไม่มีขาดนะคะ มีตัวรองพื้น Vios ตรงรุ่นให้ พยางแถมอีกหนึ่งชั้นในนี้ทำความสะอาดให้นะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีโล้นนะคะ สภาพสวยมากเลย นี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้จากตรงนี้เลยนะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ของเขาอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กิโลค่ะ นี่เลยคุณพี่ เรามาเปิดใช้งานเนี่ยมาตรวัดเรืองแสงแบบนี้เลยนะ รวมถึงหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ได้ครบถ้วนเลยแหละพี่ๆผ่อนอยู่ หกพัน ต่อเดือนเนี่ย คุณพี่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้ตั้งแต่ สี่ ปี ห้า ปี หก ปี และไปถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ บอกรายละเอียดตัวรถเรียบร้อย สคบมีคุ้มครองผู้บริโภค ชัดเจนแบบนี้นะคะ เพชรยนต์จัดให้เลยคุณพี่ ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่กล้องถอยเขา ถามว่ามันโอเคไหม ในตอนกลางคืนที่มันมืดนะคะคุณพี่ก็มองเห็นด้านหลังได้สว่างพอสมควรเลยนะ โอเคเลย มาไปดูกันต่อ แอร์ที่ได้ไปไม่ได้มือปรับ manual นะคะ ตัวนี้ได้เป็นแอร์ดิจิตอลและระบบปรับแอร์ auto ให้เรียบร้อย เย็นฉ่ำมาก แรงลมดีมากนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะคันนี้ และวันออกรถเปลี่ยนกรองแอร์ไปให้ด้วยคุณพี่ เกียร์นะคะ ได้เกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดไปนะอ่ะสำเนาตัวรถเนี่ยเรามีติดไว้ให้ทุกคันให้ดูนะคะ คู่มือการใช้งานมี เล่มตัวจริงมีโอนได้นะคุณพี่ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะ เราดูแลให้หมดเลยคุณพี่และเดือนนี้เนี่ยเรทดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สอง นิดๆเท่านั้นนะ ยังไม่พอถ้าซื้อสดนะคะ ก็มีโปรโมชั่นให้เหมือนกัน ใครสนใจออกรถเดือนนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ๆ จัดมาได้เลยเบอร์ด้านล่างได้ทั้งโทรและ add ไลน์นะคะ กับมิกกี้เพชรยนต์นะคุณพี่ ติดต่อปรึกษาสอบถามนะคะ ในเรื่องการออกรถได้เลยค่ะ และมาดูด้านในกันต่อ นี่หน้าห้องเครื่อง ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะคุณพี่เป็นเครื่องยนต์ Duo เอ่อ Duo วี วี ที ไอ นะ ตัวนี้ก็แรงม้าก็ได้มาประมาณนึงเลยนะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ขับไกลได้ไม่อืดนะคะ ไม่หน่วงมากนะคุณพี่ แล้วก็กำลังแรงม้าเนี่ยส่งได้ดีนะคะ เนี่ยหัวน็อต ไม่มีการขยับเลย นี่โลโก้ตาป้อมอยู่ครบเม็ดอาร์คเนี่ย ไม่ว่าจะฝากระโปรงนะคะ หรือว่าจะรอบคันเบ้าโช้คซ้ายขวา คานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวคดงอเลยน็อตไม่มีขยับเลยจริงๆ คันนี้เช็คประวัติศูนย์เลย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับ วีออส หนึ่งจุดห้า มิตร ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคุณพี่ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ หกพัน นะคะ หรือจะซื้อสดในงบนิดๆ ที่ได้รถใช้งานไปยาวๆ ส่งกันรุ่นลูกรุ่นหลานได้เลยเนี่ย วีออส เป็นอีกหนึ่งคันที่พี่ๆไม่ควรพลาดเลย หากรถมือสองคุณภาพนึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้ทั้งโทรและ add ไลน์เนาะ วันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ